สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับบริษัท Triforce Global Solutions วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับ Infor Expense Management software ตัวนี้ดีอย่างไร และทำไมองค์กรของคุณถึงควรจะต้องมี software นี้อยู่ในองค์กร เคยไหมกับการที่ส่งทำเรื่องเบิกจ่ายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติ การอนุมัติใช้เวลานาน แถมบางทีเรื่องที่ยื่นทำเบิกจ่ายทำไปแล้ว แต่ไปไม่ถึงผู้อนุมัติ ถ้าหากคุณมีปัญหาเหล่านี้ Infor Expense Management อาจจะเป็นทางออกสำหรับองค์กรของคุณ ปัญหาหลักๆที่พบในองค์กรส่วนใหญ่นั้น จะเป็นเรื่องทางด้านการเบิกหรือการเคลม ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบัญชี การเงิน รวมถึงเรื่องที่จะต้อง make sure ได้ว่า policy ของเราจะได้รับการ support นอกจากนี้เราจะต้องมั่นใจได้ว่าเราจะเห็นถึงข้อมูลที่มีการใช้จ่ายของพนักงาน ทางฝ่ายไหนมีค่าใช้จ่ายทางด้านใดบ้าง และความต้องการให้พนักงานมีความพึงพอใจกับระบบการเบิกค่าใช้จ่าย Infor Expense Management หรือ Infor เอ็กซ์ เอ็ม ออกแบบมาเพื่อให้องค์กรสามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยมาพร้อมกับโมดูล Expense Claim ที่สามารถเพิ่ม Policy เข้าไปได้ระหว่างการทำเรื่องเบิกจ่าย หรือจะเป็นโมดูลในเรื่องของการทำ Travel Request ซึ่งเป็นโมดูลที่จะช่วยให้การอนุมัติในเรื่องของการเดินทาง หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ทำให้ผู้อนุมัติเห็นได้แบบ Real Time โดยผู้อนุมัติสามารถดู report การขอเบิกจ่าย และตรวจสอบงบประมาณได้ ซึ่ง Solution Infor เอ็กซ์ เอ็ม นั้นยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในองค์กรในส่วนของกระดาษ เพราะรองรับการสแกนใบเสร็จค่าใช้จ่าย ในส่วนของการทำ Workflow Automation และในกรณีที่ผู้อนุมัติไม่อยู่ สามารถโอนหรือย้ายให้ผู้อนุมัติท่านอื่นทำแทนได้ และอีกหนึ่งข้อดีก็คือ องค์กรสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ได้ว่า ถ้าหากพนักงานมีการพักในโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นเวลานาน สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปต่อรองกับโรงแรมให้ได้เรทราคาที่ดีขึ้นได้ ในส่วนของความยืดหยุ่นต่อความต้องการขององค์กร เรามีเรื่องของการ configurable ซึ่งระบบทั้งหมดของเราเป็น software สำเร็จรูปที่สามารถ config ได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นระบบ self service คือผู้ใช้งานเข้ามาใช้งานได้ง่าย แค่คลิกและเลือกรายการที่เราต้องการ เรามีประเภทของ expense ที่เป็น pre-config ไว้แล้วว่าเราจะเบิกค่าอะไร รวมถึงเราสามารถกำหนด business rule เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเบิกค่า entertainment เราจำเป็นต้องมีใบเสร็จ หรือชื่อลูกค้า หรือเหตุผลแจกแจงรวมถึงการจัดการเรื่องของ allowance ให้ตามเรทตามขั้นตอนของพนักงาน เราสามารถกำหนด field ที่เก็บข้อมูลตามค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยองค์กรกำหนดเองได้ นอกจากนี้แล้ว ข้อมูลที่เป็นการเบิกจ่ายต่างๆ สามารถเอามา integrate กับระบบบัญชีเพื่อลงบัญชี สามารถไปรวมกับระบบ Payroll เพื่อที่จะไปทำจ่าย หรือว่า Corporate Credit Card สามารถเลือกรายการจ่าย Statement ที่จะเข้ามาทำจ่ายได้เลย ในแง่ของการเดินทางสามารถลิงก์กับ Google เพื่อดูระยะทางในการเบิกจ่าย รวมถึง Online Booking System ในกรณีที่บริษัทมีข้อตกลงกับ Booking Agent ที่ต้องจองร่วมกัน จะเห็นว่า Solution เอ็กซ์ เอ็ม ของเราครอบคลุมทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ expense claim การทำ travel request เรายังมีโมดูลในเรื่องของ payment request เพื่อการอนุมัติจ่ายเงินให้บุคคลที่ สาม หรือว่าโมดูลของ Timesheet เพื่อรองรับการทำงานลักษณะที่มีการบันทึกเวลา และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับงานหรือโปรเจกต์ที่ทำ โดยระบบมีเรื่องของรายงานหรือว่า Dashboard ให้สามารถเรียกดูและวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของค่าใช้จ่าย รวมทั้งรองรับการทำงานผ่านสมาร์ทโฟน โดยเรามี Native App ที่สามารถดาวน์โหลดได้ ไม่ว่าจะเป็นจาก Google หรือ App Store จะเห็นว่าหน้าจอเราเป็น Web-based ซึ่งเราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Policy ขององค์กร เรามี Self Service หรือคู่มือการใช้งานให้พนักงานที่เข้ามาใหม่ ใช้งานหรือเรียกดูได้ ซึ่งพอเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีเอกสารอะไรที่ pending อยู่ และในส่วนของผู้อนุมัตินั้น จะเห็นได้ว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่รอการอนุมัติ ซึ่งระบบจะเชื่อมต่อกับอีเมล ที่จะส่งแจ้งเตือนในกรณีที่ผู้อนุมัติมีรายการรออนุมัติอยู่ สามารถตั้งค่า field ต่างๆ ได้ว่าเราต้องการอะไร เช่น เราต้องการวิเคราะห์วัตถุประสงค์การเดินทางเป็นต้น เราสามารถกำหนด field ที่ต้องการเก็บข้อมูลเพื่อไว้อ้างอิงในอนาคตได้ นอกจากนั้น ระบบยัง predefine ประเภทค่าใช้จ่ายไว้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น dental dinner laundry ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้เลย ข้อดีของการ implement คือใช้ระยะเวลาสั้นและรวดเร็ว รองรับค่าสกุลเงินที่หลากหลาย บริษัทสามารถบังคับใช้ policy ได้เลย เช่น ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เราจะต้องแจกแจงรายการว่ามีอะไรบ้าง หรือต้องแนบใบเสร็จเข้าไปด้วย ระบบสามารถทำ summary report ได้ เพื่อให้ผู้บริหารเรียกดูรายงานก่อนทำการอนุมัติ สามารถเชื่อมต่อกับระบบบาร์โค้ดเพื่ออ่านประวัติของพนักงานได้ สามารถบันทึกบัญชี ลงบัญชีให้เห็นว่าจะมีการลงบันทึกในบัญชีอะไรบ้าง ซึ่งนั่นหมายถึงการลดขั้นตอนการทำงานของแผนกบัญชี ท้ายที่สุดจะมีรายงานและแดชบอร์ดให้ผู้อนุมัติได้เห็นค่าใช้จ่ายขององค์กรที่เกิดจากการเบิกเคลมของพนักงาน Infor Expense Management เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง Triforce มีให้บริการ นอกจากนี้ทางเรายังมีโซลูชันสำหรับ Financial Management Supply Chain Management Performance Financial Management Budgeting and Planning Consolidation และอีกมากมาย หากท่านสนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อขอเดโม สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์หรือ detail ที่อยู่ในช่อง description และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ทางช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ขอบคุณค่ะ